อันนี้เฮ็ดอีหยังอีกพ่อ ขัดหยังอีกเนี่ย
ขัดละเอียด ขัดละเอียด
ขัดละเอียด
เหลือสองท้ายนี่แหละก็แล้วมื้ออื่นเฮ็ดสี
อ๋อ เฮ็ดสีแล้วแล้วก็เฮ็ดหยังต่อประกอบติ
เฮ็ดสีมื้ออื่นเฮ็ดสีเห็นบ่ มื้อถัดไปก็ประกอบ
มือประกอบแพ็คส่ง
มื้อถัดไปก็ส่ง
มื้ออื่นวันที่เท่าใด23ติ บ่แม่น
มื้อนี้
24
24
23
ประมาณ25ประกอบ26ส่ง
26ส่ง
26 27 ส่ง
อีก3 มื้อ
ประมาณนี้
3มื้อ นี่ละอีก 3มื้อ
ประมาณ 26อ่ะ26ส่งเพราะว่ามื้ออื่น ทำสีเนาะมื้อ
มื้ออื่นจะโทรแจ้งได้แม่นบ่ ทันได้แจ้งได้
บ่แหล้ว เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
25 25ก็สิประกอบแล้วก็สิเทสเด้
ขัดลูกดอกน้ำมัน
26ก็ แพ็คส่ง ยิ่งใกล้เสร็จยิ่งบุญ จะได้เช็คอุปกรณ์พวกเลเซอร์แผ่นจับอีกลูกดอกอีก
หลังอันนั้นพู้นละจั่งซั้นเพราะว่าถ้ามื้อใดแพ็กงานน่ะมันสิวุ่นวาย
แม่น ก็สิพูดละหลัง เอาว่านั่นก็หลังปีใหม่หรอกมันล้นแล้ว
6 8 10เหลือ10
โลนนี่แตกเลยเดะนี่เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
1 2
ขนาดเวลาเราแพ็กไปให้ลูกค้าแพ็กดีๆไป
4 5
ขนส่งอะโยนจั่งซี้นะ
เท่าไหร่
ด้ามแตกด้ามหยัง
เขาโยนอยู่แล้ว ใส่ละดามดึงอะ
เอานี่ๆๆๆสองอันนี้ ขี้เหล็กสองอัน มื้อนี้ขัดละเอียด
36
ใกล้แล้วแล้ว รอบนี้บ่มีทรงกำคอติ รอบนี้บ่มีทรงกำคอติ
การพูดลูกดอก นี่เนี่ย น้ำไปไหน
ขัดแล้วแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ เวลาเราลูบเบิ่งมันสิแบบ เนียนไปเลย เนียนไปเลย ตัวนี้บ่ทันได้ขัด ขอขัดอีกรอบหนึ่ง สองลอง
125 ดอก
ลองเนื้อก็บ่ลอง
125 ดอก
ไม่ขี้เหล็กเด้อนี่
โอ้ยสายหมัวเลยจัดหนักเลย